การที่คุณอภิสิทธิ์ไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวไม่มีธุรกิจ คิดว่าสิ่งนี้เป็นตัวช่วยในการทำงานไหมครับ
ช่วยครับ ผมทำงานด้วยความสบายใจและผมก็คิดว่าหลายคนที่ทำงานกับผม ทั้งผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งฝ่ายการเมืองทั้งราชการเนี่ย เขาสบายใจ ว่าถ้าผมเสนอความคิดหรือมีความริเริ่มเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลย ถึงแม้ว่าบางเรื่องเสนอไปแล้วเขาไม่เห็นด้วยเนี่ย เขาก็คงไม่มาคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าผมอยากจะได้อันนี้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยมากครับและผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องถูกต้อง ที่คนที่มาทำงานตรงนี้เนี่ยต้องไม่มีผลประโยชน์ขัดกัน
ซึ่งหมายความว่าบางครั้งการทำงาน เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าตัวเองมีผลประโยชน์ในธุรกิจหรือในครอบครัวที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอาจจะถูกตีความ
ใช่
หรือถูกใส่ร้าย
คืออันเนี้ยก็เป็นประเด็นซึ่ง ก็ก่อนหน้านี้ทั้งผมทั้งอาจารย์ก็พูดเยอะนะครับเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนขัดแย้งเนี่ย บางทีเจ้าตัวอาจจะไม่ได้คิดก็ได้
อืม
แต่มันไม่มีทางหลุดน่ะ จากข้อครหาหรือคนอดคิดไม่ได้นะครับบางคนเนี่ยบางทีไม่ได้คิดเลยแต่ความที่คนระแวงอ่ะเพราะเห็นมีผลประโยชน์เยอะที่เกี่ยวข้องพยายามคิดว่าเอ๊ะสงสัยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้ซึ่งมันไม่ดี
ท่านนายกครับ เอ แบค Poll เนี่ย ได้ไปสำรวจความเห็นประชาชนเมื่อปี ห้าสอง กับ ห้าสาม ปรากฏว่าถามความเป็นผู้นำของนายกอภิสิทธิ์ ด้านความซื่อสัตย์สุจริต ได้ตั้ง หกสิบแปดจุดสอง เมื่อปีปีแรก ปีหลัง ขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านการควบคุมอารมณ์ จาก เจ็ดสิบสี่ เพิ่มไปเป็น เจ็ดสิบสี่ เศษ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ด้านความเคร่งครัดต่อหลักศีลธรรมจาก เจ็ดสิบเอ็ด ไปเป็น เจ็ดสิบสอง ด้านเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าพวกพ้องและคนใกล้ชิด เพิ่มจาก หกสิบห้าจุดสี่ เป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ด้านการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการยึดหลักคุณธรรม เพิ่มจาก ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง เป็น ห้าสิบสี่จุดแปด เพิ่มเล็กน้อย แต่ ตัวที่บอกว่ายังต่ำกว่า ห้าสิบ
ครับ
คือความรวดเร็วฉับไวในการแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของประชาชน
ครับ
และความเป็นผู้ทรงอิทธิพลต่อประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ยังต่ำกว่า ห้าสิบ
ครับ
ท่านจะว่าไง
ก็ต้องปรับปรุง ต้องปรับปรุงนะครับ
หมายความว่าจะมีอิทธิพลต่อประเทศเพื่อนบ้านงั้นเลย
คืออย่างนี้ฮะ ที่จริงมีบางตัวที่ที่ปีที่แล้วต่ำกว่าครึ่งและปีนี้ก็ขึ้นมานะฮะผมก็ผมก็ก็ก็ดูอยู่ ก็คิดเล่นๆอยู่ในใจนะฮะอย่างเช่นเรื่องความยอมรับในต่างประเทศ ก็
อ๋ออันนั้นเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แต่ไม่ไม่ไม่ได้ปรากฏในสื่อ
เอ่อถ้าไปดูในในผลละเอียดของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่ฮะ
เขามี อ๋อ
แต่มันก็มีประเด็นเนี่ยคือบางทีผู้แทนเขาจะรู้ดีกว่ากับผมนะผู้แทนในพื้นที่ ไอ้เรื่องความเป็นสากลเนี่ย เขาบอกว่าช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาเนี่ยก็มีปัญหามาก นะ ผมก็เคยถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมันเพราะอะไรเราบทบาทอะไรต่างๆเราก็จะต้องแสดงต่อไป ก็ก็มีผู้แทนเนี่ยเขาบอกผมบอกว่าชาวบ้านเนี่ยถามเขา ว่าผมเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
อืม
นะครับ ทั้งๆที่เอ๊ะผมก็บอกเอ๊ะเขาก็รู้ประวัตินี่ไม่ใช่เหรอว่าเขาก็มาชอบว่าผมด้วยซ้ำว่าไปจบมาจากต่างเขาบอกเวลาพูดภาษาไทยไม่เห็นเคยมีภาษาอังกฤษแทรกเลย นะเลยไม่รู้ว่าพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า
อย่างนั้นต้องไปฟังคุณเฉลิม
ท่านประธานที่เคารพ กับผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ขอประทานโทษต้องพูดภาษาอังกฤษเล็กน้อย ดูหมิ่นดูแคลนกันเหลือเกิน For what Lese Majeste ว่าไงฮะ Lese Majesty of the monarchy to British or the Liechtenstein or the Danish or the Dutch ผมไม่ได้คุยหรอกครับ What do we talk about? We have to talk about the institution, political and economic developments in Thailand and so on.
ในที่สุดเนี่ยพอพอได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศมากขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าเวลาไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยไอ้บทบาทในต่างประเทศมันก็ไม่เป็นที่รับรู้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะดีขึ้นมา
อืม
นะอันนี้เรื่องความช้าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นข้อหาที่ติดตัวผมติดตัวพรรคอ่ะพูดกันตรงๆ
อืมอืมอืม
นะครับมาตลอดเพราะว่าเขาก็จะชอบว่าว่าประชาธิปัตย์เนี่ย
เชื่องช้า
ลีลามากคิดมากก็ก็มีส่วนนะครับผมก็ยอมรับว่าหนึ่งเนี่ย ผมไม่ใช่คนที่นิยมว่าเนี่ยจะต้องแสดงว่าฉันเด็ดขาดฉันฉับไวฉัน สะใจละทำแล้วสะใจอารมณ์นะไม่ใช่อย่างนั้น แต่ก็จะรอให้ผลงานเนี่ยค่อยๆพิสูจน์ไป ผมยกตัวอย่างว่าการช่วยเหลือเรื่องภัยพิบัติเนี่ย ก็จะเป็นยุคที่ตอนนี้หลังจาก สิ้นปีนี้ไปนะครับผมว่าประชาชนทั่วประเทศจะเป็นพยานได้ ว่ารัฐบาลที่ให้เงินช่วยเหลือเรื่องภัยพิบัติเร็วที่สุดเนี่ย คือรัฐบาลนี้ มันก็หวังว่าจะแก้ตรงนั้นไป ส่วนเรื่องเพื่อนบ้านเนี่ย การกระทบกระทั่งครับ การกระทบกระทั่งกันกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็เป็นตัวที่ บั่นทอนตรงนี้ นะครับแล้วก็ ผมไม่ได้คิดบอกว่าจะต้องไปมีอิทธิพลเหนือเขา แต่ผมว่า
ผู้ทรงอิทธิพล
แต่ผมว่าในใจของประชาชนนี่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำยังไงอย่าให้มันมา
อืม
กระทบกระทั่งเหมือนกับเหมือนกับกระทบศักดิ์ศรีเราบ้างนะต้องยอมรับว่า ช่วงที่ผ่านมาอย่างตอนที่ขัดแย้งกันรุนแรงเนี่ย นายก กัมพูชาอย่างเนี้ยก็ พูดจาโจมตีผมเสียหายมากอย่างเนี้ยก็คงจะทำให้เกิดความรู้สึกว่ายังไม่ยังไม่ทรงอิทธิพล <laughs> ในในในประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เข้าใจว่าแนวโน้มก็ดีขึ้น แล้วก็ผมก็คิดว่า ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในแง่ของการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน
เรื่องความช้าเป็นเพราะว่าท่านนายกระวังไม่ให้ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ผม
เพราะถือว่ากฎหมายมันมาจากสภามาจากประชาชน เวลาจะทำอะไรทีก็ต้องตรวจสอบประเด็นขั้นตอนตามกฎหมาย
ด้วยครับเพราะว่าผมก็ผมก็ถือว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปทำผิดกฎหมาย นะฮะเอาเอาเอานั้นกันแล้วกันนะฮะว่ากฎหมายเนี่ยทุกคนต้องเคารพ นะครับทีนี้ถ้าจะต้องแหกกฎ นะครับแล้วทำเพื่อบอกว่าให้มันเร็วขึ้นเนี่ย คงไม่ได้ แต่จะแก้กฎผมยินดีแก้
อืม
นะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาบังเอิญระบบของเราเนี่ยการแก้กฎหมายเนี่ยมันใช้เวลา นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า มาตรการหลายอย่างเวลาที่เราตัดตัดสินใจเนี่ย เรา ตัดสินใจไปทางหนึ่งทางใดมันก็ อย่างที่บอกครับมันสะใจดีก็เร็วดีแต่ว่า ต้องมาแก้กันทีหลัง ไม่ค่อยดีครับในแง่ของระบบการบริหาร ก็ว่าไปทำไมมีนะครับที่อาจารย์ถามผมตอนต้นเนี่ย เรื่องปัญหาการสูญเสียที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์เมษาพฤษภา ไอ้ช่วงแรกนี่ผมถูกต่อว่า ทางเดียวเลยนะครับ ไม่เด็ดขาด ไม่จัดการ นะครับสูญเสียหลายคนพูดนะฮะต้องขอพูดเลยนะสูญเสียแม้แต่มากกว่านี้ ก็ชอบทำที่จะทำนะแต่เอาเข้าจริงๆเห็นไหมครับขนาด ระมัดระวังอย่างถึงที่สุด อย่างที่ผมยืนยันไปเนี่ยแล้วก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นทุกคนก็เสียใจ แล้วพอเหตุการณ์ผ่านไปตอนนี้ ไม่ไม่ไม่มีใครพูดแบบที่เคยพูดกับผมวันนั้นแล้ว
ความรู้สึกมันลืมไปแล้วนี่ครับ
มันมันผ่านไปแล้ว ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะครับว่าบางทีการสนองตอบเนี่ยเหมือนเรื่องยาเสพติดเนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยจะบอกว่า
เด็ดขาด
เด็ดขาดด้วยการพูดง่ายๆก็คือว่ามันผิดกฎหมายบ้างก็ฆ่าไปซะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันก็พิสูจน์ มาแล้วหลายเหตุหลายที่นะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยและหลายโอกาส ว่าแก้อย่างนั้นมันก็สะใจแหละครับแต่มันไม่เคยแก้ได้ยั่งยืน